เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้อยู่ในเกม Monster Hunter เลยไม่ใช่ Monster Hunter ดีไหมครับนะครับผม ซึ่งวันนี้จะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า Monster Hunter ครับกันนะผม โอเค นี่ครับผม ฟัง โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวอาวุธก่อนนะผม อันนี้จะเป็นอาวุธของตัวอาราทิออนที่เป็นเกรดซอสครับผม ซึ่งบอกเลยผมว่าอาวุธก็เหมือนอยู่นะ แต่ว่าการถือแปลกไปหน่อย ก็ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธของลาทารอสครับผม อันนี้เป็นอาวุธของเคซัวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการให้การถือพอได้อยู่นะ แต่ว่าพิกเซลมันจะดูแปลกๆ อันนี้ก็เป็นของเราชาลุงคาตานะนะผม แหลกจังวะ อู้น้ำมัน ตัวนั้นนี่หว่าที่อยู่ในภาคฟอนเทีย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย อ๋อ บางอันก็เกิดว่าเราถือแล้วก็มีแบบ ว้าว โว้เดี๋ยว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  อะไรนะผมกินนมก่อน นี่อันนี้เป็นอาวุธ ของตัวคิรินนะผม อันนี้เป็นอาวุธของริเวทานซอส ที่มันอาชูราวาชิมุนี่หว่า เอออาชูราวาชิมุในภาคฟอนเทียนะผม โหหลายตัวเลย อันนี้เป็นชาเมลิออส เป็นดาบของชาเมคาเมลิออสนะผม ไอตัวที่แบบสามารถล่องหนได้นะ อันนี้ก็เป็นริเวทานเฟอร์รี่ คืออะไรวะไม่รู้ นี่จะเป็นเราชาลุงเกตซอสนะผม โอเค โอเคสำหรับอาวุธก็พอแค่นี้ก่อนครับผม โอเค โอ้แต่นี้คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ตัวอะไรวะโคตรเหมือนม้าเลย เฮ้ย อาฟเตอร์นอตนี่หว่าก็เป็นพาราซอหางคอนะผม โอเคเดี๋ยว โอเค นี่ครับผมก็มีของเหมือนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Ancient Potion Potion อะไรแบบเนี้ย Potion เฮ้ย อันนี้เป็นดาบของลาเทียน เฮ้ย โอเค เอ้ย เดี๋ยว นี่ไง เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว โอเค พวกดาบพวกนี้ผมก็รู้จักหมดนะผม นี่เป็นดาบของพิกเล็ก อันนี้ก็เป็นดาบของ เออ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ไดเมียวเฮอไดไดโชกุนเซนาทอร์ อันนี้ก็เป็นเบอร์เซอร์เกอร์ ก็คือดาบของเดวินโจนะผม โอเค รีวิวคร่าวๆแค่นี้แหละ แต่ว่าคลิปนี้ผมเราจะมาเน้นที่เรื่องมาฮัน monster ครับผม โอเค เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไง คน คนซื้อของ คนซื้อของนะผม เดี๋ยว เฮ้ย นี่ เอาเฮ้ย ทำไมซื้อของไม่ได้อะ โอเค ก็จะมีคนซื้อของนะผม อ๋อ นี่ไง นี่ไง ว้าว เก็บ โอ้ว้าวว้าว โอเค เราก็จะมี เดี๋ยว อันนี้บาซาริออตครับผม เป็นตัวที่ยังไม่โตเต็มวัยของวาริออตนะผม ดูดิ เฮ้ย ต่อสู้กันด้วย โอเค แล้วก็ตัวนี้โมโดบอสครับผม ก็เป็นตัวโมโดบอสที่เป็นตัวเขาเรียวเหมือนกับตัวเดียบอสครับผม ถ้าเกิดว่าใครติดตามผมก็จะรู้นะผมว่าเป็นมีตัวอะไรบ้าง อ้าว อันนี้ ตัวนี้มันล่องหนอะ เฮ้ย อ๋อ อ๋อไม่เอาเอาโอเค ตัวนี้เป็นบาตัวบาลอตนะผม อันนี้เราชันลงตัวใหญ่มากครับผม ตัวนี้บอกเลย ดูดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับผมเราชานลง อันนี้เพลซิออตครับผมที่ตัวที่ มีตำนานว่าเอา เอาเฮ้ยเอา โอเค ตัวที่มีตำนานว่า hitbox สุดแปลกครับผม โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย อันนี้ลาทีอันหรือว่าลาเทียนครับผม เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 แป๊บนึงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ทับเอาอันนี้ไม่ใช่ ทับ Q S S E โห แหลกมากครับผม โอเค นี่ไง อ๋อ พวกนี้ก็จะมีการแบบ drop ด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นลาเทียนหรือว่าลาทีอันนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยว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 ทำไมหัวมันดูแปลกๆจังวะ โอเค โอเค เมื่อกี้เราอยู่ที่ลาเทียนอยู่ใช่ไหม โอเค เอ่อ อ๋อเดี๋ยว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  กดผิด โอเค อันนี้ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นโอโดการอนครับผม หรือเรียกง่ายก็คือเจ้าหมาแดงนั่นแหละ ดีไซน์ค่อนข้างจะเหมือนนะ แต่ว่ามันยังมีแบบบั๊กอยู่ อันนี้ก็คือก๊อกมาซิออสครับผม ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าผม เพราะว่ามันเป็นตัวนี้เป็นตัวเก่าแล้วผม ก๊อกมาซิออสถือว่าเป็นตัวอะไรที่แบบแปลกมาก เพราะว่ามันกินดินปืนเป็นอาหารนะผม เห็นนะ โอเค สู้กันด้วย แล้วก็อย่างนะ ตัวนี้มันสามารถบินได้ด้วยนะ ไม่แต่จะตัวใหญ่แบบเนี้ย แล้วก็อย่างนะ บนหลังมันมีดากูเนเตอร์ด้วยครับผม ตัวต่อไป เวโรซไบ ก็จะเป็นตัว โอ้ ตัวใหญ่กว่าใน อันนี้ก็เป็นคิรินครับผม บอกเลยครับผมว่าคิรินนี่ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวทำไมหัวมันใหญ่จังวะ โอเคต่อไปก็คือเกรตจักัต ก็คือไอตัวที่กินเด็กจุๆเยอะนะผม นี่ครับผมเกรตจักัต แล้วก็เคซูครับผม หรือว่าเคซู เนี่ยภาษาชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือฟูรูฟูรูครับผม นี่แล้วก็ตัวต่อไปโปโป้ก็จะเป็นตัวที่แบบเป็น โอเค อ่ะ อ่ะเฮ้ยอะไร เครู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนแบบทำทำอาวุธนะเออใช่ดิ คนนี้น่าจะเป็นแบบว่าคนทำชุดเกราะปะไม่ใช่อ๋อคนทำเงิน เคนี้ก็จะเป็นตัวจากกัดตัวเล็กๆนะผม นี่ครับผม โหแหลกมาก ม็อบรูทเออ แหลกมาก ม็อบรูทก็คือไม่ คือห้ามม็อบเกิดนะผมมาบอกว่า โอเค Q N E โอเค เมื่อกี้ตัวจากกัดใช่ไหม โอเคกลับมากันต่อครับผม เมื่อกี้ตัวจากกัดใช่ไหม ตัวนี้คือตอนนี้ผมค่อนข้างจะรู้ เกือบทุกตัวนะผมจากกัดอันนี้ เดี๋ยวหลังจากที่ไปคือตัวอะไรวะ โอเค มา อันนี้ อ๋อ ไอตัวนี้ raptor น้ำแข็ง โอเคเป็น raptor ปกติ นี่ครับผมทิกกันเล็ก ตัวที่ผมบอกว่าผมเกลียดมากเพราะมันชอบไถ นี่ตัวอะไรวะ กลาวีออส อันนี้อันนักตอ โอ้โห ตัวเล็กกว่าในเกมนะผม ทำไมบางตัวที่ อันนี้ลาทารอสครับผม แน่นอน ต้องมีอยู่แล้ว ตัวต่อไป กลาวีนัสหางดาบ หรือว่าดาบอัคคี เฮ้ย เฮ้ย เหมือนนะ แต่ว่าตรงดาบนี่มันไม่ค่อยคม ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ อันนี้ลาเกียส อ๋อ เอ่อ ลาเกียคุส หรือว่าลาเกียคัสก็ได้ครับผม อันนี้ตัวอะไรวะ อาชูราวาชิมุ อันนี้ เอ่อ ตัวอะไรวะ อันจานัท ตัวอันจานัทเนี่ย โห นอนโกรธแล้วด้วย อะไรนะ โอเคไหม โอเค เซพาลอส คือตัวปลาทะเลทรายครับผม แล้วก็ตัวเอียนคุกครับผม เดี๋ยว เอียนคุกเหรอวะ โอ้โห เอียนคุกนี่ถือว่า อันนี้เดียบอสครับผม บอกเลยครับผมว่าเอียนคุกนี่ถือว่าเป็น เฮ้ย สว่างเฉย ถือว่าเป็นตัวแบบว่าอาจารย์ของภาค เอ่อ ภาคเก่าเลยครับผม นี่อัปเตอร์นอตนี่ครับผม เดวินโจ นี่ครับผม เดวิลโจ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้อาวุธมันโจมตีมัน เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมขอลองฆ่าพวกซอมบี้เพื่อ ทดสอบความแรงหน่อย ถ้าเกิดว่าทีเดียวตายครับผมสำหรับซอมบี้นะ ถือว่าแรงครับผม แต่ว่าตัวที่ผมเห็นว่ามันน่าจะมีความสามารถที่สุดก็น่าเป็นดาบของคิรินละมั้งนะ เนี่ยดูดิ อ้าว นี่เห็นไหม คือแบบว่าแบบนี้เลย ซึ่งบางตัวจะมีแต่ว่าผมอาจจะยังไม่รู้นะผม ซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะผม จริงอ่ะมันนะ โอเค เดี๋ยวดูกัน อ้าวเทียวตาย อ้าว โอเค ถ้างั้นผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม แล้วส่วนกันที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะผม สวัสดีครับผม